เฮ้ยกูไม่เข้าใจอีเพื่อนเป็นอะไรกับกูมากปะคือแบบเวลาเจอกันอะจะทักด่าจะทักอะไรกูก็ได้แต่คือกูไม่เข้าใจไงคำนี้มึงพูดขึ้นมาทำไมมึงอ้วนขึ้นปะเฮ้ยมึงรู้ปะคำนี้มันเจ็บจึกเลยนะความรู้สึกกูอะเหมือนกับโดนผู้ชายทิ้งอะคือมันเจ็บแทงใจตึกๆมากอะให้กูไม่ได้อ้วนเปล่าวะพ่อแม่เลี้ยงมาดีพ่อแม่ตามใจเรื่องการกินไงพ่อแม่มีตังค์เป็นคนเจริญอาหารไงแล้วบังเอิญแบบเจริญเกินไปหน่อยแต่ถามว่าอยากผอมเฮ้ยก็อยากเว้ยใครๆก็อยากหุ่นดีปะแต่คือแบบเราทำอย่างนั้นไม่ได้อะมันเหมือนเป็นการอกตัญญูกับพ่อแม่อะคือคิดดูนะว่ากว่าจะโตมีน้ำมีนวลอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้พ่อแม่หมดเงินค่าอาหารไปเท่าไหร่ตั้งแต่เด็กยันตัวเท่าฮิปโปคือมันตีราคาไม่ได้เว้ยพ่อแม่ต้องทำงานหาเงินเลี้ยงดูเราเพื่อให้เราแบบได้กินของดีๆแล้วเจริญเติบโตจนมาถึงทุกวันเนี้ยแล้วอยู่ดีๆแบบเฮ้ยจะให้โลคือมันทำไม่ได้สงสารพ่อกับแม่ไงอันที่จริงกูขี้เกียจแล้วแบบมึงเข้าใจบางทีคือกูกำลังจะลดไงแต่พอกูจะลดมันจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้กูต้องได้กินไม่ว่าจะเป็นแม่ซื้อของมาให้ของโปรดพ่อไปเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่พาไปกินอีเพื่อนชวนแดกหมูกระทะแล้วคือแบบไม่เข้าใจทำไมต้องมาในช่วงที่กูกำลังจะลดน้ำหนักแล้วเราแบบเป็นคนที่ปฏิเสธใครไม่ค่อยได้สุดท้ายก็แดกบางทีก็แบบคือเราเป็นคนจริงจังกับชีวิตเป็นคนเครียดบ่อยมากเป็นคนคิดมากแล้วผู้หญิงเราเว้ยยิ่งคิดมากแดกยิ่งหงุดหงิดยิ่งแดกยิ่งเป็นเมนยิ่งแดกแล้วกูก็อ้วนอ้วนแล้วเป็นไงแล้วกูก็บ่นแต่กูทำอะไรไม่ได้เพราะว่ากูขี้เกียจเลยต้องยอมอ้วนแบบน่ารักและหลอกตัวเองไปวันๆว่ากูผอมในโลกส่วนตัวเพราะงั้นอย่าทักว่ากูอ้วนแต่อ้วนก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีข้อดีเปล่าคือข้อดีมันก็มีคือแบบจับอะไรมันก็เต็มไม้เต็มมือไงโดยเฉพาะขาเนี่ยจับทีนี่แบบคุณจะรู้สึกได้เต็มมือยิ่งกว่าจับเสาไฟอะแล้วกอดก็กอดอุ่นมีแก้มให้บีบเล่นตลอดเวลาดูพวกผอมอะที่มีแต่กระดูกอะมันทำแบบนี้ไม่ได้หรอกกูอ้วนแต่กูน่ารักเว้ยดีกว่าผอมแต่หน้าปวดแต่ถามว่ากูอยากผอมอยากสาบานได้ว่าไม่ได้อิจฉาพวกที่มันผอมแล้วใส่ชุดสวยเลยจริงๆแต่ในเมื่อผอมไม่ได้ไม่เป็นไรเว้ยกูยอมเรียนรู้ที่จะอ้วนแบบน่ารักจบแย่